สวัสดีครับผม วันนี้มาพอกับจันต้อยเนาะครับ สบายใจไทยบ้านนะครับ วันนี้สิบห้าพี่น้อง มากางม่องพี่น้องมามาเฝ้ายามม่อง กางไปแล้วแต่เว้นแล้วล่ะ ยามไปแล้วรอบนึงรอบนึงพี่น้อง วันนี้ก็มาก็จันฝนเนาะจันฝนนู่นไปซองหาจันฝนอยู่ใส่เนาะ อยู่บุญละซองปลาซองปลา
แวบๆมองไม่เห็น
สวัสดีครับ
เออผมยังได้ยินเสียงอยู่ยินเสียงอยู่ เออ
มองไม่เห็นเลย
จันฝนหมานหมานนี่ดอกมือนี่พี่น้องหมานอยู่ ครับเดี๋ยวเราติดตามกันไปเรื่อยๆเนาะเดี๋ยวตอนนี้ก็ผิงไฟก่อนหนาวอยู่พี่น้องหนาวอยู่ เดี๋ยวย่ามไปยามก็จังติดตามไปเบิ่งผลงานกันเนาะพี่พี่น้องมื้อนี้ว่าสิหมานขนาดไหน เดี๋ยวไปติดตามกันเลยครับผม
เกิดอะไรขึ้น
หมานบ่ ฝั่งไหนฝั่งไหน นี่บ่บ่บ่ เฮ้ยตรงนี้
อุ๊ย
นี่ นี่อยู่นอกนี้เนาะ
เออ
โอ
ครั้บครับครับครับ
จานฝนจานฝน โอ้ยตัว
เฮ้ย
โอ้
โอ
โอ้โห
โ
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
้ย
นี่
ถ่ายแล้วถ่ายวิดีโอไว้แล้ว
นี
โอ้โหโลนี่วะนี่
่
ปลาไหลไซโลครับ ฟุกครับนึกว่าใบยูคา
โอ้โห
โอ้โห
ไอ้ห่าไอ้ไปลองแทงอุ้ยโอ้โหคำนวณเลยอ่ะ
อืมยอดเยี่ยม
โอ้ยเฮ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 ้ย
กำลังจะเปิดคลิปเลย
กำลังพูดอยู่เลยว่าทางที่หัว
อืม
เจ็บแล้ว
โอ้โห
เจ็บแล้วโอ้โห
ปลาลิ้นหมา ปลาลิ้นหมาน้ำจืด อืมปีนทางให้เพิ่นเบิ่งดู อืมปลาลิ้นหมาน้ำจืดเออมันก็เหมือนลิ้นเท่านี้แหละ
โอ้
ปล่อยไป
ไม่ได้เห็นนานแล้ว
อืม
ปล่อยดีกว่า อ่ะ โชคดีนะลิ้นหมาน้อยไป เออชิบเอาไป ไปเลย บ๊ายบาย
ยามเที่ยวแรกพี่น้อง รอบแรกเนาะหมานอยู่หมานอยู่ ถือว่า บอกขี้หลายเลยพี่น้อง มองสองปาก งามอยู่ครับโตงาม อ่าเดี๋ยวเราไปลุ้นกันอีกนะครับ อืม
หวานรอบสอง ได้ปลาอะไรพ่อ
ไป เดี๋ยวไม่ถึง
เออเออ นั่นไม่ใช่ปลานะ
อืม
เฮ้ย
เว้ย
เหลือมอ่อ
อืม โอ้ ทุกอย่างอีหลีหรอตัวนี้
มีพิษไหมอ่ะนี่
<laughs> ไม่มีพิษหรอกไม่ปล่อยมัน
โอ้ย
เออมันกินทุกอย่างอีหลีหรอ
โอ้ แต่ย่าน
มาจังไหนล่ะ แต่มองไม่เห็นมันเนี่ย มองไม่เห็นนะ
เพราะอันนี้เข้ากอหญ้าเหรอ
ไม่แหเพราะแหตรงเห็นขาวเสย ยังไงอ่ะ งง ตอนหวานไม่เห็นมันเลย
อืม
ไป ปล่อยเข้าป่าเข้าดงไป ไปพูดละ
ไป
เอ้า
เดี๋ยวไปปลาเลย
จะขยง
โอ้ขยง เจ้าเก่าเจ้าเดิม ไปรอบที่สอง
เจ้าเก่า อ๋อ
ตอนนี้เวลา เที่ยงคืนห้าสิบนาทีครับผม เราจะพยายามมอง รอบที่สองเนาะ ตอนนี้น้ำท่วม อีกฝั่งแล้วนะครับ เดี๋ยวตอนนี้จะมาเอา แหไปให้พ่อนะ เพราะว่าตอนนี้ปลากำลังบืน ไปครับ
โอ้ยอย่างนั้นเลย
แย้งไงบนเนี่ย เนี่ย
อือ
อีนั่นน่ะ
ขนลุก
ดูน่ะ
ขนลุกขนชัน
อืมปลาขยง
เนี่ย โอ้ย
โอ้ยแผลมันกว้างนี่หว่า
ว้าว
เอา
อย่ามองพี่น้อง เศร้านี่ ย่ำเศร้า ไอ้เมื่อคืนเมื่อคืนน้ำมันไหลอะพี่ผมกลางฟังนี่ พอน้ำมันเต็มสาใหญ่มันไหลกลับบ้านนี่เขาปลาได้ต้องใหญ่มากลางๆ หาหลักมามาใส่กลางๆครับหมานอยู่พี่น้องนี่หมานคักอยู่ ปดกันสนุกสนานนั่นมองอันนั้นมองอันจานฝนนั่น มองจานฝนนั่นถือปลาเงือกงักอยู่
อืม
หลายนะมองเห็นขาวๆแต่มองอันจานฝนเนี่ยมองมองใหญ่
อืม
ถือละเอียดที่กันน่ะท่าทาง
มันดิ้นอยู่นั่นน่ะ
ดีหลายนี่ขาวๆเห็นเต็มหนึ่ง เดี๋ยวมาติดตามกันพี่น้อง รับชมกันไปเรื่อยๆครับผม มองไหลปากอยู่โอ้ยพุ่นน่ะ
อื้อหือ
เถือกอยู่เถือกอยู่เถือกดีอยู่
ทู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 
ขนาดมันเข้าปลาเลยนี่ ขนาดมันมันพลิกเข้าปลา
อืม
น้ำมันซัดเข้าปลา
อืมอันไหนของพี่พล
ของของของจานฝนนั่น ติดเสลือที่การมองแต่มันเป็นมองหาเส้นหกเส้น
โอ้พุ่นน่ะดูดับดูดับดูดับ พี่พลมาเร็วๆเด้อ
หาเส้น จานฝนเห็ดกับเขาอยู่ เด็กก็มาดอก พูดอ่ะ
อุ้ยพ่อเดี๋ยวไปแอบถ่ายของพี่พลโอ้
เออไปแอบเบิ่งนี่ปลายัง
ย ขาวหมดเลยเฮ้ย
มองใหญ่มองใหญ่มองใหญ่ถือดีอยู่
มาโอ้ทอดนี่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 
เออเนี่ยคูแล้วมั้ง
เออคู่เลย พี่ฝนมาเร็วๆมันน่ะปลา ตัวตัวใหญ่ตัวนี้เฮ้ย
ใหญ่ มองมองใหญ่
โอ้สามสี่ตัวหนูสามตัวหนูพ่อ
อืม
มันอยู่ข้างล่างเห็นเป็นเงาเลย
อืม
โอ้อันนี้ก็ได้นี่โอ้โห
อืม
โอ้พ่อทางนู้นอีกนู่นน่ะนู่นน่ะนู่นน่ะ
เออเดี๋ยวเห็นขาวๆเต็มไปหมดเลย
พูดนะพูดนะพูดนะ
พ่อกินเหรอจานฝน
ถูกใจแกเลยเด่น
อืม
ได้ปลาไปให้ลูกให้เมียกินแล้ว
ขึ้นก็ได้ไปหลาย
เมียไม่ด่าแล้ว
ไม่ได้นะ
<laughs>
ขึ้นก็ได้ไปหลายเมื่อคืน
ถ้าไม่ได้ปลาเมียด่าแน่ พ่อน่ะตัวน้อยของแกเด่น
อืมมองน้อยก็อืมอืม
เหรอ เอามองไงมาใส่ในเฮ้ย
มองใหญ่ยุงใต้
ที่ได้ตัวยังไงเนี่ย
มองใหญ่ยุงใต้
โอ้ นั่น นั่นปลาใหญ่โอ้ปลา ปลาก็นึกว่าแต่ปลากระเงี้ย
ไอไอ มองสามเส้นใส่ทั้งถนน
อืม
จานฝนมาเดี๋ยวผมใส่ห้าเซนเด้อเดี๋ยวพี่ใส่ สามเซนเลย ก็เลยใส่แบบนี้
อืม เนาะ
อืมพี่น้องถือยัดเลย
โอ้
ถือหลาย
โอ้ก็คือว่าคนหนึ่งปลาใหญ่อะเนาะ
เออคนนึงมองใหญ่คนนึงมองหน่อย
เออคนหนึ่งอืม
อืม จานฝน
หืม ฮะ ปลาอยู่ฝั่งไหนเนี่ย
อันนี้พี่พล
ปิดมองมันใหญ่เกิน
มัดไว้เหรอ
ใช่ใช่ผมมัดไว้
โอ้ ฮะ ปลาโดด
พี่มองปากนู้นเหรอปากนู้นของใครอ่ะของจานเหรอ
ของตาต้อย
อืมมองมันอ่อนจัด
เฮ้ยพี่ฝนปลาขึ้นบุญ นู่นทางนู้นน่ะ
หืม
นู่นปลาขึ้นทางนู้น
หมูเนี่ยอาจารย์หามาอีกปากมาปิดนี่กัน เดี๋ยวดูปากนู้นก่อนเนาะ ยังไงยังไงค่อยว่ากัน
อู้ตัวใหญ่ ซ้ำฝ่ามือเลยเนาะ
สวยๆอยู่ครับ
อืม
ไม่รู้พันที่ท่าไหน
แต่มันพันสุดยอดเลย
ฮอดบ้านแล้วพี่น้อง มาชมผลงานปลาย่ำเสากันครับ หลายอยู่พี่น้องหลายครับ เกือบเกือบเต็มกระมังเท่าๆเนาะ สิบโลประมาณสิบโลได้อยู่ ก็ถือว่าน้ำขึ้นเนาะก็ เปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสเพิ่นว่าในนี่ก็มีพี่น้อง ในนี่แซ่ไว้ ก็ถือว่าหมานคักหมานคือเก่าพี่น้อง พี่น้องที่เขามารับชมสบายใจไทบ้านนะครับผมอย่าลืมนะครับถ้าเขามาใหม่ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์นะครับผม กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งๆนะครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะครับ สบายใจไทบ้านมีหยังกะที่ลงวิดีโอให้พ่อพี่น้องได้รับชมกันสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม